เด็กหน่อยชุดแดงๆเด็กหญิง ไปแต่งหน้าจ้า เอาหน้านี้เลยไปไม่ต้องไป นั่นเอวเหรอคะ อันนี้เรียกเอวเหรอคะ
เอว
อันนั้นคือขาพี่หมอนอิงข้างหนึ่ง
เอ้าเราจะไปยังไง
เอ้า เดินไปไหมล่ะ
โอ้ยฉันไม่มา
เดินไปไหมล่ะ ไปเดินไปก็ได้ จะไม่ได้รบกวนเขา
มันเล็กมากเลย
ใช่มันเล็กมาก ใส่ชุดเด็กไหม ชุดเบบีอนุบาล
ฝากอะไร
ไม่รับฝาก ก็รับแบบไหนวะก็รับแบบจับมากคือเก่า เอียงวะ
เรื่องนี้เราจะเดินไปถึง
สภาน้องไปแต่งหน้าอยู่
เราก็เดินไปเลยสิคะ
เซ็นเตอร์ เซ็นเตอร์
เดินไปเลยสิคะ
จำทางได้ไหม
ยังตรงไปแล้วก็หอดแล้ว
หอดใส่
เดินมาพ่อหานาทีไหม
อย่าแลนกับพ่อเมื่อย
อันนี้มัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เขาชมว่าหนูสวยจังเลยทั้งที่หนูยังไม่แต่งหน้า หนูเขินไหม
โอ้ย
หนูเขินไหมลูก
หน้าหนูมัน โอ้ยเลย
มันน่ารักเด้
โอ้ยนั่นเห็นไหมเดินมาเราก็ถึงแล้วแป๊บเดียวไหม
ใช่ ถึงไหน
ถึงนี่ล่ะ
<laughs> ใช่มันแป๊บเดียวก็เลยพาเดินมา
ไม่ถึงกับไกลนะ
มันไม่ได้ไกล กับพี่หมอนยังกลับไปเอาของให้แต่กี้เฮาพักอยู่สตู19น่ะ แล้วก็ถ่ายอยู่สตูหนึ่งน่ะ วันนี้เราพักอยู่ที่สตู19นะคะ ไม่บอกหรอกว่าได้พักกับพี่แอน เอ๊ะดูยิ้ม <laughs> เด็กหญิงจะจำได้ไหมว่าห้องแต่งหน้าอยู่ไหน
เดินมาเดี๋ยวพาไป
เดินมาเดี๋ยวพาไป โอเค
แล้วว่าเน็ตมันช้ามาก
เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวสมัครให้ใหม่
ก็เรียนมา อ๋อไม่กล้าเดินเข้าไปเหรอ อ๋อพี่ตั๊กแตนมาถึงแล้ว
เดินเข้ามาแล้วบอกว่า
สวัสดีค่ะ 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 ได้ค่ะ นั่งรอก่อนนะคะ
คือมาฟูดิ
พี่หนู
คือฟูดีแท้
มันกินหัวนมหมดแล้ว
คือนั่งอยู่ในดอกไม้นี่ล่ะ รู้สึกบ่
เข้ามาในห้องแต่งหน้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มี พ่อดาบ พ่อโจพ่อดาบถามหาอีพ่ออยู่เด้อบอกว่า บอสโจบ่ทันมาฮอดบ่ว่าซั้น แล้วก็มีพี่ตั๊กแตนแล้วก็ผู้จัดการพี่ตั๊กแตนนะคะ แล้วก็ เด็กน้อยของเราในชุดสีแดง ชุดสีแดง ตอนนี้เราอยู่กันที่ เซ็นเตอร์นะคะ จะออกมาเป็นผมทรงใด หน้าตาเป็นจั่งใด ก็ลุ้นซุเทื่อที่มา เพราะว่า มาแต่งเทื่อใดก็ น่ารัก น่ารักแล้วก็แตกต่างหลายสไตล์ นะคะ ในนี้ก็จะมีโซฟาให้นั่งรอนะคะ พี่หมอนอิงก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ ท่าเด็กน้อยหรือบางทีก็จะนั่งอยู่ตรงกลางนะจ๊ะ เพราะว่าตรงนี้ ปกติก็ จะให้พี่ๆศิลปินหรือว่าพี่ๆดารานักแสดงเพิ่นมา นั่งรอ ตรงนี้ก็จะนั่งสำบายกว่า นั่งสำบายกว่าตรงโต๊ะตรงนั้นนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ ยังไม่มีดาราหรือว่า นักแสดงมาพี่อุ๋งอิ๋งก็จะ มานั่งตรงนี้ก่อนได้ นะคะ ก็เลยมานั่งก่อนได้ เดี๋ยวถ้ามีพี่ๆมาแต่งหน้าหลาย พี่หมอนอิงก็จะย้ายเจ้าของไปนั่งหม้องอื่น ให้พี่ๆเพิ่นได้พักผ่อนสำบายสำบาย เพราะว่าเขาก็คงทำงานแบบเหนื่อยกันอะเนาะ แต่ว่าช่างแต่งหน้าก็เยอะ บ่ค่อยเห็นศิลปินแบบมานั่งท่าแต่งหน้าอยู่นี่ ปกติก็คือพี่ๆเพิ่นก็จะมา แล้วก็ได้แต่งเลย เพราะว่าจะมีช่างที่รอดาราแต่ละท่านอยู่แล้วนะคะ ได้มาเห็นการทำงานที่เป็นระบบ คือพี่หมอนอิงเนี่ยอยู่ในวงการแต่งหน้ามา ก็ถือว่าได้สัมผัสกับช่างแต่งหน้าช่างผมมาก็หลากหลายรูปแบบ แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นแบบที่เป็นระบบขนาดนี้ ก็ตอนที่มา Workpoint ได้มาเห็นแบบว่า อ๋อ ช่างที่มากความสามารถแต่งได้ทุกลุคทุกแบบ ขอแค่ เขาเรียกว่า ขอแค่ผู้จัดบีฟมาว่าต้องการลุคไหนยังไงก็จัดให้ได้เลย อันนี้เป็นแบบ เป็นอิหยังที่สุดยอดมากกับช่างหน้าช่างผมของที่นี่นะคะ ต้องมากด้วยความสามารถ แล้วก็ฝีมือ แล้วก็สามารถ control เวลาได้พร้อม สามารถกำหนดเวลาได้พร้อม อันนี้เป็นอิหยังที่แบบว่าสุดยอดมากมาก คือปกติพี่หมอนอิงแค่แต่งหน้าเจ้าของน่ะก็ยังต้องเผื่อเวลา
นี่พ่อเอกก็มาแล้วจ้ะ นี่ เวลามีใครมารอแบบนี้พี่หมอนอิงก็จะย้ายที่นั่งนะคะ ไปถ่ายก่อน <laughs> ย้ายมานั่ง
ข้างหลังเด็กหญิง จ้า เดี๋ยวมาพ้อกันตอนที่น้องแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ